ครูเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อง่ายๆ พอไม่สบาย พอรู้ว่าต้องค้นหาข้อมูลอ่ะก็จะเป็นคนที่ค้นหาข้อมูลจริงจังเสาะหาข้อเท็จจริงจากคนที่รู้จริง พอไปเจอคุณหมอตรงโรคการว่ารักษาง่ายมาก
หมอก็คือคนเขาก็คือคนมนุษย์คนหนึ่งที่เรียนที่ศึกษา เพราะฉะนั้นน่ะหมอก็จะถนัดเฉพาะทางเฉพาะโรค หมอไม่ได้ถนัดทุกโรค ถ้าเราไปหาหมอที่ตรงโรคแล้วเขาเก่งด้านนั้นน่ะเขาจะฟันแบบเป๊ะๆหรือแม้แต่ตรงก็เหอะ แต่เขาพูดอะไรอ่ะแล้วคุณคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะคุณอย่าเชื่อหา second opinion ไม่ใช่ไม่เชื่อเราเออไม่รักษาเลยหายไม่เชื่อหมายความว่าเฮ้ยมันใช่หรอเราว่าไม่ใช่นะอาการแบบนี้โรคสมัยเนี้ยมันศึกษาได้ง่ายจะตาย คุณก็ search อาการคุณดี คุณก็ศึกษาโรคดีว่าโรคเนี้ยมันใช่หรอ ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย คุณหา second opinion รอบตัวครู ครอบครัวครูเป็นเหมือนกันหมด เช่น พี่สาวจะไปจัดฟัน ไปหาหมอจัดฟันคนที่หนึ่งบอกว่าต้องถอนฟันออกสี่ซี่ แม่ครูไม่ยอม ไปหาหมออีกคนหนึ่งผลปรากฏไม่ต้องถอนฟันเลยสักซี่เดียว แล้วตอนนี้ฟันพี่ก็สวยดีปกติโอเคมาก พอเราได้ยินแบบนี้เราจะพิจารณานะ เราจะไม่ได้ถึงกับว่าเชื่อซะทีเดียว